เฟี้ยวฟ้าวโพสต์เล่าแตงโมนิดามาหาพร้อมกอดลาครั้งสุดท้าย หลังจากเกิดเหตุพลัดตกจากเรือสปีดโบ๊ทคืบหน้าล่าสุดเหตุการณ์แตงโมนิดาตกเรือสปีดโบ๊ทโดยทางด้านมูลนิธิกตัญญูได้รับแจ้งว่ามีคนพลัดตกน้ำช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกา โดยภายในเรือสปีดโบ๊ทแตงโมนิดาพบชายและหญิงอีกห้าคนที่ไปด้วยกันซึ่งความลึกของแม่น้ำนั้นลึกที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เมตร และหลังจากที่ทำการค้นหามายาวนานกว่า สามสิบแปด ชั่วโมง ก็ได้พบศพของแตงโมนิดา โดยร่างได้ลอยขึ้นมากลางแม่น้ำ ห่างจากโป๊ะเพียงแค่ ห้าร้อย เมตร ซึ่งห่างจากจุดท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งที่ตกไม่มากนะ จากนั้นทางด้านกู้ภัยจึงได้เข้าไปตรวจสอบ และพบว่าเป็นร่างของแตงโมจริงๆ เนื่องจากชุดที่ใส่เป็นชุดเดียวกันกับภาพสุดท้ายที่ปรากฏในโลกออนไลน์ สร้างความสะเทือนใจให้กับบรรดาคนที่พบเห็นเป็นอย่างมาก และล่าสุดด้านเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้ก็ได้ออกมาโพสต์ถึงแตงโมนิดามากอดอำลาอิม โดยได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่า ขอบคุณที่มาหา ขอบคุณที่มากอด ขอบคุณที่ยังนึกถึงอาอิม ขอบคุณที่ได้มาลากัน พูดคุยกันครั้งสุดท้ายของน้อง อาอิมได้ส่งอาโม น้องสาวผู้เป็นที่รักมากๆ เมื่อตอนตีสามถึงหกโมงเช้า วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกห้า จดบันทึกในความทรงจำ แฟนคลับอาโมจ๋า หรือผู้ที่รักน้องสาวคนนี้ ร่วมแผ่เมตตากรวดน้ำ ส่งบุญ นำทางส่งดวงจิต สู่สุคติเถิด